สวัสดีครับ ครู Jirasak Janjua นะครับ ครูโรงเรียนวัดเทพกษัตรีนะครับ วันนี้ครูมานำเสนอ การสร้าง แบบทดสอบออนไลน์นะครับ แบบเลือกคำตอบที่ถูกต้อง และการกำหนดเวลา และการตั้งค่าอื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับ วิธีการ ทำนะครับเราก็ไปที่ Liveworksheet ของเราเลยนะครับ ไป Liveworksheet ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ จะได้เป็น ของเราเอง เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับเราไปที่ Make Interactive Worksheet คลิกเลยครับ ไปที่ Get Start เดี๋ยวเมื่อกี้ครูยังไม่ได้ออกนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้า Start เราก็พบกับ step ที่ 1 ครับ Upload your worksheet เราก็ไปเลือก งานของเรานะครับ ของครูมีอยู่แล้วเลือกไป อัปโหลด เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็สร้าง อันแรกนะครับ ชื่อนามสกุล ใส่ไป ชื่อนามสกุล เลขที่ ชั้นป.4 ของครูชั้นป.4 นะครับป.4 ทับอะไรใส่ลงไป เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาดูข้อสอบนะครับนี่เป็นข้อสอบอัตนัยหรือแบบเลือกคำตอบที่ถูกต้อง เราก็ สร้างกล่องสี่เหลี่ยม ลงบนข้อสอบของเราทุกข้อนะครับ ให้ครบทุกข้อเลยนะครับ ครูขอสร้างแบบเร็วๆนะครับ อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ระหว่างนี้ ก็ รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ของครูมี10ข้อครับเสร็จแล้วครับข้อสุดท้าย ต่อไปนะครับให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ไปคลิกในกล่องสี่เหลี่ยมให้มันสามารถเพิ่มข้อความได้นะครับแล้วให้ใส่ select colon ถ้าข้อที่ถูกก็เป็น colon yes เดี๋ยวครูจะก๊อปไปแล้วก็ไปใส่ในช่องอื่นด้วยนะครับ เป็นอันเสร็จคำตอบที่ถูกของแต่ละข้อนะครับ ข้อที่2ครูก็ copy มาวางได้เลยครับจะได้ไม่ต้อง พิมพ์ทุกข้อนะครับ นี่คือการเลือกคำตอบที่ถูกต้องของแต่ละข้อ ต่อไปก็จะเป็นคำตอบที่ไม่ใช่นะครับ เราก็เป็น select semicolon แล้วก็ no ทำเหมือนกันครับ copy แล้วก็ไปวางให้ครบทุกข้อ select เท่ากับ no ใส่เสร็จแล้วลองพรีวิวดูนะครับว่าเราทำมาถูกไหมอันที่หนึ่งใส่ชื่อนามสกุลเลขที่ห้อง แล้วก็ ที่เป็นเลือกคำตอบเราเอาเมาส์ไปวางก็จะถูกเราจะต้องติ๊กหนึ่งครั้งก็จะ เป็นเครื่องหมายขึ้นมานะครับ เราคลิกไปก่อน เสร็จแล้วกด finish ก็จะโชว์ว่าเราได้กี่คะแนนได้1คะแนนเต็ม10ถูก1ข้อนะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อเราทำถูกแล้วนะครับเราก็ไปที่บันทึก บันทึก แชร์เป็นสาธารณะนะครับหรือว่าไม่ เฉพาะของเราเท่านั้น ให้แชร์เป็นสาธารณะไว้ครับเพื่อให้คนอื่นมา วิชาเมื่อกี้เราใส่วิชาไปเลยครับวิชา ภาษา ไทย สกูล ประถมศึกษา เกรด ป.อะไร อายุเท่าไหร่ คำอธิบาย เสร็จแล้วนะครับการสร้าง Worksheet ของเราต่อไป เป็นการนำเอา Worksheet ไปใช้ ไปคลิกที่ชื่อของเรานะครับแล้วก็ไปที่ My Worksheet เลือกวิชาที่เราต้องการจะเผยแพร่นะครับ ครูจะเผยแพร่วิชาวิทยาการคำนวณป.4 ปุ๊บ ต้องคลิกมาหน้านี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ Custom Link ตรงนี้เพื่อตั้งค่าต่างๆนะครับ ดูคอลัมน์ทางซ้ายมือก่อนนะครับ มีการกำหนดเวลา สมมติว่าครูจะตั้ง เวลาให้นักเรียนทำแบบทดสอบโดยมีเวลาจำกัดนะครับ ก็จะต้องตั้งเวลาเอาไว้ ต่อไปคอลัมน์กลาง เมื่อ คลิก Finish เมื่อกด Finish แล้ว คะแนนจะให้ทำยังไงอันที่หนึ่งก็คือ โชว์คะแนนขึ้นมาเลย เมื่อโชว์คะแนนขึ้นมาก็ เราก็บอกให้ผู้ปกครองได้เอา คะแนน แคปหน้าจอคะแนนมาให้เรานะครับ ต่อไปคอลัมน์ทางด้านขวามือ Max Score ช่องบนตรงนี้ก็คือ โชว์หรือไม่โชว์เกรดนะครับโชว์ก็ได้ไม่โชว์ก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วก็มาที่ช่องคะแนนนะครับเราจะกำหนดว่าแบบทดสอบของเรามีกี่คะแนน ต่อไปโชว์คำตอบที่ถูกเป็นสีเขียวและก็คำตอบที่ผิดเป็นสีแดงเราจะโชว์ไหมถ้าโชว์ก็ติ๊กไว้ถ้าไม่โชว์ก็ติ๊กออก หรือว่าโชว์ เฉพาะคำตอบที่ถูกต้องและก็นักเรียนสามารถ เห็นคำตอบได้เท่านั้น ของครูเลือกเป็นไม่โชว์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้ผู้ปกครองแคปหน้าจอส่งมาให้ครู ถ้านักเรียน ถูกหมดแคปหน้าจอถูกหมดมาลืม ปิดคำตอบเพื่อนก็จะเห็นคำตอบนะครับต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือคัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์อันนี้เอาไปให้ผู้ปกครอง ได้ทดลองทำ เดี๋ยวเรามาทดลองทำนะครับ จากลิงก์นี้เมื่อกี้ ตรงด้านมุมตรงนี้ก็จะเป็นเวลาเราก็ใส่ชื่อไป เลือกคำตอบ กด Finish เมื่อกด Finish คะแนนก็จะขึ้นมาให้เรา ให้ผู้ปกครอง แคปหน้าจอมาให้เราได้เลย แล้วก็จะไม่มีข้อที่แสดงว่าผิดหรือถูกนะครับเพราะถ้าเราให้ ผู้ปกครองแคปหน้าจอมาจะได้ ไม่ต้องเอามาให้คนอื่นดูคำตอบนะครับ ก็มีเบื้องต้นแค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะ ตอบโจทย์ใครได้หลายๆคนนะครับ และก็ ขอให้ได้นำไปใช้กันเพื่อให้นักเรียนของเราได้มีแบบฝึกหัด หลาย อย่างได้ทำกันนะครับ วันนี้ครูก็มีเรื่องมานำเสนอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ